Damn it. Micon in the fire. Micon in the fire.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรถสวยมือสองชิวพีคานะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ จอมนะครับ วันนี้ครับรถที่ผมจะมารีวิวนะครับรถทรงสไตล์ผู้บริหารเหมือนเดิมนะครับทุกคนเป็นรถที่ดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับดูหรูดูสปอร์ตนิดนึงเนาะทุกคนเหมาะกับสไตล์ผู้บริหารเป็นสุดๆเลยนะครับเป็นเจ้า Toyota Camry 2.5 HV Premium ปี 2019 คันนี้ของเรานะครับ มาด้วยตัวสีรถนะครับสี Burning Black Crystal นะทุกคนสีดำออกเหลือบม่วงนิดๆเนาะสวยงามมากนะครับคันนี้ออปชันของเขามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากตัวไฟหน้ากัน อันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับแบบ Bi LED เนาะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ สวยๆเลยเนาะ แถมมาด้วยกระจังหน้านะครับ นี่ตกแต่งสวยงามเลยมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ ตัวสัญลักษณ์โลโก้นะครับมีขอบสีน้ำเงินแสดงถึงความเป็นไฮบริดด้วยนะทุกคน สวยงามมากนะครับ อันนี้ ถัดมาส่วนตัวล้อแม็กครับทุกคนมาดูตัวล้อแม็กกันในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ อันนี้ได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะทุกคนขนาด R17 นะครับ มาพร้อมตัวยาง Bridgestone เนาะขนาดยางก็ 215/55 R17 เนาะนี่ได้ตัวยางปี 21 นะครับ สวยๆเลยนะนี้ดอกยางดูดีเลยเนาะวิ่งได้อีกยาวๆ 2 ปี สวยงาม ถัดมา ในส่วนของตัวกระจกพับข้างนะครับ อันนี้ได้เป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับมีตัวไฟเลี้ยวมาให้สีเดียวกับตัวรถนะ สวยๆเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยในส่วนของตัวด้านจับประตูได้เป็นด้านจับประตูแบบโครเมียมหมดเลยนะครับ นี่ สวยงาม ในส่วนของตัวกระจกพับข้างนะครับไม่ได้เป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะทุกคน สีเดียวกับตัวรถนะครับ มีตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยเนาะนี่ในส่วนของตัวด้านจับประตูนะครับ ได้เป็นด้านจับประตูแบบโครเมียมหมดเลยนะครับ สวยงามมากคันนี้ดูหรูมากเลย โอเคถัดมาในส่วนของตัวท้ายด้านท้ายนะทุกคน อันนี้นะครับไฟเบรกได้เป็นไฟเบรกแบบ Full LED นะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมที่เขียนว่า Camry นะครับทุกคนสวยงามมากคันนี้ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง 4 จุดนะ อันนี้สวยงาม โอเค ทีนี้มาดูด้านนี้กันบ้าง รถคันนี้นะครับในส่วนของตัวกุญแจเนาะได้เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ Immobilizer เนาะหน้าตากุญแจก็ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็รถคันนี้นะครับก็ยังมีระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะครับเพียงแค่เรายื่นมือเนาะก็สามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราดูภายในกันตัวรถคันนี้นะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับแบบ smooth leather นะทุกคน สี beige นะครับ อันนี้สวยงามมาก เบาะคู่หน้าก็ปรับด้วยไฟฟ้านะครับ อันนี้ปรับได้ 8 ทิศทางเนาะ นี่มีปุ่มลำหลัง lumbar support มาด้วย สวยงามมาก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในตัวรถคันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะมีออปชันอะไรให้เราเล่นบ้างเนาะ ลูกเล่นเยอะขนาดไหนเนาะ ไปดูกัน โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Camry 2.5 HV Premium ปี 2019 คันนี้ของเรากันแล้วเนาะ ภายในนะครับ นี่อย่างแรกเลยนะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้นะครับ แบบ Hybrid Oni Ornament
จบแล้วจบแล้ว
Hybrid Oni Hybrid Oni Ornament โอเค
เอาใหม่
มา
สามสองหนึ่ง
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Camry 2.5 HV Premium ปี 2019 ของเราแล้วนะครับ จุดอย่างแรกเลยนะที่ดูโดดเด่นนะครับ ดีไซน์ภายในของเขานะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้นะครับ อย่าง Hybrid Oni Ornament นะทุกคน สวยงามมากนะครับ อันนี้ออปชันของเขามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มีปุ่ม Push Start มาให้นะครับ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มก็สามารถ start รถได้เลยเนาะ นี่ส่วนตัวพวงมาลัยนะครับ อ๋อขอปรับเสียงนิดนึงเนาะเบาเสียงให้นะครับ ส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ อันนี้ปรับด้วยไฟฟ้าเนาะทุกคน นี่ สะดวกสบายมากนะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าเนาะ ปรับให้เข้ากับตัวคนขับได้เลยเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ โอเค ถัดมาในส่วนของตัวระบบปรับอากาศอ่ะ ระบบปรับอากาศนะครับ อันนี้แบ่งเป็น 3 โซนเลยนะทุกคน เป็นข้างหน้านะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังด้วยเนาะทุกคน นี่ ปรับได้ 3 โซนเลยเนาะ พร้อมกับระบบกรองอากาศอย่างนาโนด้วยนะครับ ออโต้ได้ทุกคน นี่จอแสดงผลดิจิตอลอะไรมีครบ สวยงามนะครับ ถัดขึ้นมานิดนึงทุกคนในส่วนของตัวจอนะครับ อันนี้ได้เป็นจอแบบ 8 นิ้วเนาะทุกคน ขนาด 8 นิ้วนะครับ อันนี้หน้าจอของเขาก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ซึ่งรองรับระบบนำทางนะครับ Navi ให้ด้วยเนาะ นี่ทัชสกรีนได้นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ตรวจเช็ครถของเรานี่ก็ตรวจเช็คได้เลยนะครับ จากตัวจอของเขาเลยเนาะ เป็นจอมอนิเตอร์พลังงานเนี่ยแล้วก็เช็คได้นะครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวลมยางอะไรเงี้ยมีประวัติอะไรให้หมดเลย ถือว่าดีมากเลยนะครับ นี่หมดนี้เนาะ ส่วน FM อะไรพวกนี้ก็มีอยู่ครบเนาะ AM FM สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ อันนี้ได้เป็น Entertainment ของทาง JBL เขานะครับ ถึง 9 ตำแหน่งเลยนะครับ ระบบเสียงเนี่ย นี่ได้ของเป็นของ JBL เลย สวยงาม โอเค ถัดมาในส่วนตัวพวงมาลัยนะทุกคน อันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ ปุ่มก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะทุกคน สามารถเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้จากตรงพวงมาลัยเลย แต่นะครับระบบความปลอดภัยของเขานะครับ นี่มีตั้งแต่ Pre-Collision System นะทุกคนเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ นี่มีให้กดเนาะเป็นตัวระบบกันชนด้านหน้านะครับ เตือนออกนอกเลนนะครับ Lane Departure Alert มีให้เนาะ Cruise Control เป็น Dynamic Radar Cruise Control เนาะอันนี้ ถือว่าดีเลยนะครับ มีปุ่ม Paddle Shift มาให้เล่นด้วยนะครับ นี่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากตรงพวงมาลัยเลยเนาะที่สำคัญนะครับ ตัวไฟหน้าของเขานี่ก็สามารถเป็นออโต้ได้ด้วยนะครับ นี่ตั้งออโต้ได้ด้วยเนาะสวยงามเลยครับทุกคนอันนี้ ที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับยังมีปุ่มอย่าง Memory Seat ให้ด้วยนะครับ ก็สามารถเซตได้เลยเนาะตามที่คนนั่งนี่ชอบเลยนะครับแล้วก็ปรับให้เราอัตโนมัติเลยเนาะ เห็นไหมทั้งพวงมาลัยทั้งเบาะด้วยนะครับ อันนี้ปรับให้หมดเลยเนาะ นี่แล้วก็กระจกก็ออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ ทุกคน คือลูกเล่นของเขามีอะไรให้เราเล่นเยอะมากเลยนะครับ นี่จากเล่นจากตรงพวงมาลัยก็ได้เนาะเราก็สามารถเล่นอะไรได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ต่างๆ มีอะไรให้ลูกเล่นเราเยอะมากนะครับ นี่เตือนออกนอกเลนเนาะ เตือนการชนด้านหน้านะครับ Pre-collision เนาะ Blind Spot Monitoring นะครับ Parking Sensor มีหมดเลยเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้ดีกว่า โอเค ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์ดีกว่า อันนี้ได้เป็นเกียร์แบบ eCVT เนาะทุกคน มี sequential shift มาให้นะครับ นี่สามารถบวกลบได้นะครับ จากตัวเกียร์เลย ก็เปลี่ยนเกียร์ได้ตามใจชอบเลยเนาะ6 speed เนาะอันนี้ มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดนะครับ ปรับทิศทางได้เนาะนี่ ปรับระบบ ประมาณนี้เลยนะครับ ถัดมารถคันนี้นะครับ ตัว Camry เขานะครับ ยังมีตัว Wireless Charging มาให้ด้วยนะครับ เราก็สามารถชาร์จแบตได้นะทุกคน วางไปปั๊บ เปิดหน่อย ให้มันขึ้นเปิดปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าชาร์จเนี่ยสีส้มก็ขึ้นว่าชาร์จแล้วมันก็จะเด้งปั๊บ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์เลยเนาะ ใครที่แบตหมดอะไรก็ชาร์จแบตได้นะครับ ประมาณนี้เลยครับ ถัดลงมาอีกนิดนึง อันนี้นะครับ ยังมีลูกเล่นของเขายังมีให้เพิ่มเติมอีก ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode นะครับ Normal Mode Sport Mode นะครับ EV Mode ก็มีเนาะ Brake Hold ก็ยังมีให้อีกนะครับ ถือว่าออปชันให้มาครบมาก ให้เราเล่นได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ เบรกมือก็เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าเนาะ พอเข้าเกียร์ D อะไรเงี้ย เบรกมือไฟฟ้าเขาก็หายไปให้อัตโนมัติ เข้าเกียร์ P ก็ ดึงเบรกมือให้อัตโนมัติเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยครับ ในส่วนของตัวกระจกนะครับ อันนี้ได้เป็นกระจกแบบปรับแสงอัตโนมัตินะทุกคนก็สามารถเปิดได้นะครับ ปิดได้เนาะ ออโต้ได้นะครับ มีสีขึ้นเนาะในส่วนของตัวซันรูฟนะครับรถคันนี้ยังมีซันรูฟมาให้อีกด้วยนะครับ นี่ก็เปิดซันรูฟได้เลยเนาะ นี่กดปุ่มเดียวนะครับ รู้เรื่องเลยนะซันรูฟ ยื่นมือได้ ประมาณนี้ครับ รับลมชมวิวได้นะครับ หรือใครที่แบบว่าไม่อยากเปิดขนาดนี้ ไม่อยากเปิดสุดเนาะ ก็แบบว่าเปิดนิดๆหน่อยๆพอนะครับ อยากรับบรรยากาศก็กดอัพขึ้นมา เห็นไหมมันก็จะมีรูอะไรเงี้ยเข้ามา ลมเข้ามานิดๆหน่อยๆเนาะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ เวลาปิดก็ปิดให้สนิทนะครับ เดี๋ยวฝนตกอะไรน้ำเข้ารถเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราไปส่วนของห้องผู้โดยสารละกัน ไปดูห้องผู้โดยสารของเขาดีกว่าว่าจะมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ดีไซน์สวยหรูขนาดไหนเนาะ ไปดูกันป่ะ โอเคทุกคนอันนี้คือภายในห้องผู้โดยสารนะครับของเจ้า Toyota Camry 2.5 HV Premium นะครับ อันนี้ลูกเล่นอะไรของเขามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะทุกคนอย่างแรกเลยนะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่ลูกเล่นนะแต่ความสะดวกสบายของเขานะครับเหลือพื้นที่ให้นั่งเยอะมากนะครับกว้างมากเลยเนาะเหมาะสมกับสไตล์ผู้บริหารเลยนะครับอันนี้เหลือพื้นที่เยอะมากและที่สำคัญนะครับดีไซน์นะครับของห้องผู้โดยสารเนาะสวยงามนะครับตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้เหมือนเดิมนะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้นะทุกคนพร้อมกับตัวที่เสียบ USB ได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ สวยงามมากเนาะทุกคนแล้วก็มีม่านบังแดดมาให้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนาะทุกคน นี่ประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับตัว HV Premium อันนี้แตกต่างจากตัวอื่นเลยเนาะอันนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวที่พักแขนเนี่ยก็ยังสามารถเล่นลูกเล่นได้นะครับเปิดสวิตช์ปุ๊บมีปุ่มนะครับปรับเบาะนะครับแบบไฟฟ้าเนาะทุกคน ก็ปรับเบาะได้เนาะนี่ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับนั่งประมาณไหนนะครับ ที่สำคัญนะครับก็ยังสามารถเล่นลูกเล่นในส่วนของ Entertainment เนาะทุกคนในส่วนของตัวจอเขานะครับแล้วก็สามารถเล่นได้เนาะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเนาะ นี่นะครับปรับอุณหภูมิแอร์นะครับแล้วก็ยังที่สำคัญครับม่านบังแดดตอนหลังนะครับ rear sunshade นะทุกคนก็สามารถเปิดปิดได้นะครับตามใจชอบเลย พร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำนะครับสวยๆแบบนี้ดีไซน์สวยงามมากนะครับอันนี้ Camry HV Premium ของเขาเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับของเจ้า Toyota Camry 2.5 HV Premium คันนี้กันดีกว่าครับว่าจะเก็บสัมภาระได้มากน้อยขนาดไหนทุกคนไปดูกันโอเคนะครับนี่คือในส่วนของด้านท้ายเนาะของเจ้า Camry คันนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับที่โดดเด่นเนาะกดแค่ปุ่มเดียวนะครับ เปิดให้เราแบบนี้เลยเนาะทุกคนนะไฮดรอลิกนิดๆเนาะสวยงามนะครับแล้วก็ภายในห้องเก็บสัมภาระทุกคนกว้างมากนะครับนี่เก็บสัมภาระได้เยอะสมควรเลยเนาะใส่กระเป๋าเดินทางได้ 2-3 ใบเลยทีเดียวนะครับถุงกอล์ฟก็สามารถใส่ได้เนาะ และคันนี้นะครับยังมีตัวยางอะไหล่ไหมมียางอะไหล่มาให้นะครับเป็นยางอะไหล่แบบอัลลอยนะทุกคนล้ออัลลอยนะครับอันนี้ แล้วก็มีพวก เครื่องมือต่างๆนะครับแถบแม่แรงอะไรมีให้อยู่ครบนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคทีนี้ไปดูส่วนของห้องเครื่องนะครับของเจ้า Toyota Camry 2.5 HV Premium คันนี้กันดีกว่านะครับเครื่องยนต์ของเขาหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะไปดูกัน อันนี้คือลักษณะหน้าตาห้องเครื่องนะครับของเจ้า Toyota Camry 2.5 HV Premium นะทุกคน อันนี้นะครับฝากระโปรงได้เป็นแบบฝาเปิดแบบไฮดรอลิกนะทุกคน สวยงามมากนะครับ นี่ตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนาะให้กำลังแรงสุดๆได้ถึง 211 แรงม้านะครับ อันนี้สวยงามมากเนาะห้องเครื่องใหม่เอี่ยมกริ้ง สวยงามเลยนะครับ อันนี้นะครับในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับทางเราก็รับประกันได้เลยนะว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำไมล์แท้ 100% นะครับดูได้นะทุกคน รูกลมทุกรูนะครับนี่ตัวนั้นไม่มีการแกะการถอดใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน สวยงามมากนะครับคันนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับสไตล์ผู้บริหารเลยนะครับคันนี้ใครซื้อไปรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับหรือว่าการขับขี่นะครับความสะดวกสบายของเขาให้มาครบมากคันนี้ตอบโจทย์ทุกๆคนเลยนะครับ มาสู่ส่วนของเรื่องราคาเนาะคันนี้นะครับเจ้า Toyota Camry 2.5 HV Premium ปี 2019 คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดของเจ้า Camry เลยเนาะราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 1,809,000 บาทนะครับ แต่นะครับอันนี้เรามาขายรถมือสองเนาะราคาหายไปถึง 700,000 บาทเลยนะทุกคนเหลือเพียง 1,197,000 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนและในราคานี้ครับทางเราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาให้ทุกท่านผู้ชมด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับ2 ปีนะถึง 20,000 โลฟรีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณนะครับแล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านของคุณเลยนะครับใครที่สนใจเจ้า Toyota Camry Hybrid คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับทางเบอร์ตัวนี้เลยนะครับ หรือใครอยากติดต่อผมโดยตรงก็สามารถติดต่อผมเบอร์นี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ และใครนะครับที่อยากเป็นเจ้าของเจ้า Camry คันนี้นะครับก็อย่ารอช้านะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะและถ้าอยากให้ผมรีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรก็สามารถติดตามมาได้นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรถสวยมือสองชีวิตพีคานะครับ สวัสดีครับ